ขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ
ครับ
ส่วนทาง DSI ก็สอบสวนกรณีนอมินีสอบสวนแล้วนะคะก็จะมี ใช่ค่ะ ก็
ได้ไหมครับ
ค่ะขอความคืบหน้าคดีสตง
ครับก็อย่างที่กรมได้ออกเอกสารข่าวเมื่อวาน ในกรณีเคสของคดีเรื่องนอมินีนะครับก็มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย6รายนะครับซึ่ง5รายเนี่ยเป็นนิติบุคคล1รายนะครับแล้วก็เป็นบุคคลธรรมดา4รายอันนี้ ผู้สื่อข่าวทราบแล้วว่าเราได้ส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมผู้ต้องหาเนี่ยไปยังพนักงานอัยการแล้วนะครับแล้วก็มีการออกหมายจับว่า1รายก็คือเป็นตัวของนายปิงนะครับที่ได้หลบหนีนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือทางตัวนายปิงได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเพื่อมอบตัวนะครับทางพนักงานสอบสวนก็ได้รับตัวไว้ตามหมายจับแล้วก็ควบคุมตัว นะครับมีการสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับตามที่มีการออกหมายจับไว้ นะครับแล้วก็มีการนำตัวส่งพนักงานอัยการเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุด สำหรับคดีนอมินีครับ
ผลของการสอบปากคำนะคะเบื้องต้นเขาให้การว่าอย่างไรบ้างคะ
ตัวผู้ถูกกล่าวหาก็ให้การบางส่วนที่เป็นประโยชน์นะครับเป็นข้อความกว้างๆอย่างนี้นะครับ
คือพฤติการที่เขาแจ้งไปมันคือข้อกล่าวหาการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว
ครับเป็นเรื่องมาตรา 36 กับมาตรา 37 ของกฎหมายการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวนะครับซึ่งดีเทลเนื้อหาเนี่ยอยู่ในเอกสารข่าวแล้วนะครับ
อย่างนี้รายละเอียดพฤติการที่ระบุไปคือตัวเขาเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ในโครงสร้าง China Railway แต่ทำไมเราถึงไปเห็นความเกี่ยวข้องนะคะว่าเขาเกี่ยวด้วย
อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ช่วงต้นๆนะครับที่เราทำคดีนี้เนี่ยเราพบว่าตัวของคนไทย3คนนะครับที่เป็นกรรมการของบริษัทไชน่าเนี่ย ก็เป็นบุคคลที่เป็น ลูกจ้างของเขาเองด้วยแล้วก็เป็นบุคคลในบริษัทของเขาด้วยนะครับรวมทั้งเราก็พบว่าคนไทยเหล่านี้เนี่ยก็มีการไปถือหุ้นในบริษัทที่ ลักษณะทำนองเดียวกันในอีกหลายบริษัทนะครับเป็น10บริษัทซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยหลังจากคดีนี้เสร็จแล้วเนี่ยทางกรมก็มีการขยายผลเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ท่านกำลังจะหมายถึงว่าชื่อของคุณบินวูเนี่ยไม่ได้ปรากฏใน China Railway โครงสร้างแต่ไปปรากฏในบริษัทอื่นๆและดันมีสามคนไทยนี้ไป
ในบริษัทอื่นๆนะครับ ถูกต้องครับ
ก็เลยพบความเชื่อมโยงว่าเขาน่าจะเกี่ยวกับ China Railway
ก็มีพยานหลักฐานที่เรามีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจจะต้องเกี่ยวข้องซึ่งจะต้องตรวจสอบต่อนะครับ
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยใช่ไหมคะ
ในตัวเนื้อหาการให้การเนี่ยขออนุญาตที่จะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าในการสอบปากคำเนี่ยมีให้การเป็นประโยชน์ในตัวรูปคดีอยู่นะครับ
เขาให้การเป็นประโยชน์ในเรื่องประมาณไหนคะท่านแบบประเด็น
เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องส่วนหนึ่งเท่าที่ได้รับรายงานจากพนักงานสอบสวนนะครับแต่ว่ารายละเอียดขอที่จะไม่ลง detail นะครับ
หมายความว่าเขายืนยันว่ารู้จักสามกรรมการคนไทย
ไม่ลง detail นะครับรายละเอียดคำให้การนะครับแต่ว่าเนื่องจากเรียนอย่างนี้ครับว่าสำนวนนี้เป็นการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วส่งไปยังพนักงานอัยการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กรมไม่เหมาะที่จะมาลงรายละเอียดข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
จากที่ท่านสอบสวนมาเห็นความเกี่ยวข้องระหว่างนายชวนหลิงจางกับนายบิลมูบ้างไหมคะเขาเกี่ยวข้องยังไงกันสองคนนี้
อย่างที่เรียนครับสำนวนเราส่งแล้วนะครับขออนุญาตที่จะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องเนื้อในสำนวนอีกนะครับ เป็นประเด็นอื่นไหมครับมีไหมครับ
แล้วหลังจากนี้ล่ะคะท่านคือพอส่งไปที่อัยการแล้วเขาได้มีการยื่นขอประกันตัวหรือยังไงไหมคะ
ครับ ในชั้นของอัยการท่านทำได้2วิธีก็คือขอประกันตัวชั้นอัยการหรือเอาตัวฝากขังนะครับซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการชั้นอัยการนะครับทางกรมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
แสดงว่าถ้าบิลมูจะชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาก็ทำในขั้นตอนของอัยการ
ใช่ครับ
มีกรอบไหมคะอัยการ30 วันไหม
ผมไม่ยืนยันนะเพราะว่าเป็นระเบียบภายในนะครับ
พอทราบนะอัยการคือไทยค้าหรืออะไรครับ
ไม่มีข้อมูลเลยครับ
ในส่วนเบื้องต้นเห็น มี ข้อมูลมาว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยได้มีการประสานกับทางเรื่องของกรมโยธาพบเรื่องของความผิดปกติเรื่องของปูนที่มีลักษณะไม่มีมาตรฐานมอก.
ครับ
ตามสัญญา TOR ช่วยอธิบายรายละเอียดนิดนึง
ประเด็นนี้เป็นประเด็นสืบเนื่องจากการที่ทางกรมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ แผ่นปูนนะครับในช่วงก่อนที่จะ สรุปสำนวนเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไปพบ บางส่วนที่ทางโยธาพบ นะครับก็คือทางโยธาเนี่ยมีการประสานกับทางสมอแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีรายงานข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการกลับมาที่เรานะครับ
หมายความว่าเราต้องรอรายละเอียดจากทางสมอถูกไหมคะว่าเขาเจออะไรบ้าง
ครับเดี๋ยวทางโยธากับสมอเนี่ยถ้าได้ข้อเท็จจริงโดยสรุปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาแจ้งเข้ามานะครับ
ประเด็นเรื่องถุงปูนไม่มีมอกค่ะมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเอาปูนจากที่อื่นมาผสมซีเมนต์
ต้องดูข้อเท็จจริงตอนสอบนะครับ
ก็สมอต้องเป็นคนตรวจใช่ไหม
ใช่ครับเพราะตอนนี้ทั้งสองหน่วยประสานข้อมูลกันแล้วนะครับหลังจากที่เข้าตรวจค้นวันนั้น
อยากให้ท่านโฆษกอธิบายว่า เขาเรียกว่า TOR ค่ะคือรายละเอียดสำคัญมันคือยังไงประมาณว่าการก่อสร้างสเกลใหญ่ขนาดนี้มันต้องมี
ครับ
TOR กำหนดสเปคปูนอะไรยังไง
ใช่ครับปกติเนี่ยในการก่อสร้างมันจะมีกำหนดสเปคของแต่ละส่วนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ใน TOR ทั้งหมดนะครับแล้วการก่อสร้างเนี่ยการคุมงานก็ต้องเป็นไปตาม TOR นะครับ
ความผิดมอกนี่มันจะเข้าคดีอะไรพวกความ
ต้องไปดูก่อนนะครับว่าหนึ่งก็คือมันพบความผิดจริงหรือไม่นะครับถ้าจริงมันก็เดี๋ยวทางมก.เขาจะ แจ้งข้อกฎหมายมาว่าเป็นการผิดในเรื่องอะไรนะครับและจะเข้าเป็นคดีพิเศษเกี่ยวพันหรือไม่เดี๋ยวก็มาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ
ตัวเอกสารที่มีการยึดในเรื่องของตัวไซต์งานที่ทางเจ้าที่DSI ได้เข้าไปตรวจค้นในวันนั้นนะ เอามาเทียบเคียงได้ไหมครับกับตัวของตัว ปูนตัวนี้ฮะว่าเอกสารต่างๆจะมีการนำรถหรือว่าการผสมปูนเนี่ยเข้าไปในไซต์งานด้วย
Process นี้ทราบว่าทางโยธาช่วยดูอยู่แล้วครับ
อันนี้มันเหมือนกับว่าเราจะดูเรื่องวัสดุการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานถูกไหมคะทั้งเหล็กทั้งปูนทั้งอะไรที่เอามาทำตัวอาคารทั้งหมดเลยอะค่ะ
ครับ ในส่วนประเด็นตรงนี้ครับอย่างที่เรียนว่าตอนที่มีการเข้าไปรวบรวมหลักฐานนะครับตอนที่มีการรื้อถอนอาคารเนี่ย ทางสมอเองก็มีการตรวจสอบในเรื่องของวัตถุที่ใช้ในการก่อสร้างพวกวัตถุดิบต่างๆพวกเหล็กอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับซึ่งหากก็พบมูลความผิดเนี่ยเดี๋ยวทางสมอก็จะส่งเรื่องมานะครับ
เพราะก่อนหน้านี้ทราบว่าทางปผเองก็ลงไปเหมือนกันที่ว่าไปเก็บวัสดุคอลิ่งลูกปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
ครับมันอย่างที่ผมเรียนย้อนกลับไปนะครับถ้า เข้าไป operation ที่พื้นที่ของ ตัวอาคารสมตัวอาคารของสตงที่ก่อสร้างที่พังเนี่ยนะครับจะมีอยู่4ส่วนด้วยกันนะครับส่วนหลักๆก็คือเรื่องของการรื้อถอนก็จะเป็นของกทมนะครับซึ่งภารกิจจบแล้วส่วนที่2ก็คือกรณี7รายซึ่งตำรวจก็รับดำเนินคดีอยู่นะครับส่วนที่3ก็คือส่วนที่ DSI เข้าไปรับผิดชอบนะครับก็คือประเด็นเรื่องของนอมินีเรื่องของหัวประมูลหรือไม่นะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องที่เรายังรอคำตอบกันอยู่ก็คือผลการตรวจพิสูจน์ทางวิศวกรรม ของโยธาธิการว่าตกลงตึกพังเพราะอะไรนะครับซึ่งอาจจะนำไปสู่คดีต่อ นะครับอันนี้ก็ ให้เห็นภาพว่าและส่วนที่มีการเก็บวัตถุดิบหรือว่าวัสดุที่เกี่ยวกับการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นคอลลิ่งปูนนะครับหรือเหล็กเนี่ยมันก็จะไปต่อประเด็นที่4ด้วยนะครับ
ขอนิดนึงนะขอช่วยย้ำอีกตัวเลขของผู้ที่ที่จะส่งสำนวนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกี่ราย วางนี้ที่
ไม่ถ้านอมินีมันนอมินีคือ
ตัวข้อมูล
อ๋อ
เรื่องหัวเนี่ยคงเป็นการแจ้งพฤติการเพราะว่ากฎหมายเขาบอกให้แจ้งเรื่องนะครับแต่รายละเอียดเนี่ยทราบว่าทางคณะของกองคดีว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐเนี่ยเร่งสรุปอยู่นะครับเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าตอนนี้เอกสารประมาณ30ลังนะครับที่ทราบอยู่แล้วก็กำลังเร่งตรวจ เขาเรียกทำบัญชีเอกสารอยู่นะครับ
คดีหัวประมูลก็คือตรวจสอบสามสัญญาอย่างที่เราคุยกันมาตลอดคราวนี้ก็เจอเจ้าหน้าที่รัฐประมาณ70รายถูกไหมคะแล้วก็มีกิจการร่วมค้า
ครับ ตัวเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยผมไม่ได้ยืนยันตัวเลขนะครับเพราะไม่มีข้อมูลจริงๆแต่ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยมีการตรวจสอบเรื่องทั้ง3สัญญานะครับแล้วก็มีการเอาเอกสารที่ได้จากการตรวจยึดตอนที่เราเข้าไปในพื้นที่ของ สถานที่ก่อสร้างที่มีการยึดมาก่อนหน้านี้นะครับรวมทั้งการตรวจค้นครั้งอื่นๆเนี่ยรวมทำเป็นเอกสารที่จำเป็นส่วนไหนที่เกี่ยวกับการพิสูจน์ข้อเท็จจริงก็รวมเป็นสำนวนเพื่อส่งปปช.ตามที่ท่านสุรวุฒิได้ให้ข่าวไว้แล้วนะครับ
แสดงว่าวันนี้ทางอธิบดีDSIได้เห็นความเห็นทางคดีเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะ ว่าจะสั่งฟ้องไม่ใช่ยื่นต่อปปชให้ไต่สวนใครบ้าง
เท่าที่ทราบวันนี้ยังจัดทำสารบบสำนวนอยู่ยังไม่เรียบร้อยครับเพราะว่าเอกสารค่อนข้างเยอะนะครับ
หลายแผ่นไหมคะท่านหลาย
เบื้องต้นรายงานมาประมาณ30ลัง นะครับ
30 ลัง
30ลังลังโดยเฉลี่ยก็5แฟ้มแฟ้มหนึ่งโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 400-500 แผ่น นะครับ
ผู้ที่ถูกไต่สวนนี่จะอยู่ในระดับผู้บริหารของสตงเลยไหมคะ
ต้องดูที่คำกล่าวหาที่ส่งไปครับเพราะว่าข้อมูลนี้ก็เปิดเผยสาธารณะอยู่แล้วว่ามีบุคคลมายื่นเรื่องกล่าวหากับกรมนะครับกล่าวหาผู้บริหารด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เท่ากับว่ากระบวนการหลังจากนี้ก็ให้เป็นอำนาจของปปชไต่สวนไปเลยถ้าเราส่งไป
เป็นอำนาจของทางปปช.ตามกฎหมายครับ
น่าจะเป็นประมาณสัปดาห์หน้าที่เราจะขนลังสำนวนอันนี้ไปให้ปปชใช่ไหม
คาดว่าน่าจะเป็นประมาณต้นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอวันแน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับหมดประเด็นนะครับ
ท่านคะอยากถามเรื่องคดีสวนิดนึงค่ะว่าความคืบหน้าในส่วนของ
ครับ
DSI เป็นยังไงแล้วบ้างเพราะทราบว่าวันนี้มีการประชุมคดีมสว
ครับเมื่อวานก็มีการประชุมสั้นๆนะครับเป็นการแรปอัพการปฏิบัติที่ผ่านมาว่าได้มีการสอบพยานอะไรไปแล้วบ้างนะครับแล้วก็มีการรวบรวมหลักฐานไปอย่างไรนะครับซึ่ง ทาง คณะอนุกรรมการที่ทำงานร่วมกับทั้งคดีที่เรารับอยู่นะครับรวมทั้งเรื่องที่ปกต.ทำอยู่นะครับก็มีการมาสรุปให้ฟังเป็นภาพกว้างๆนะครับ
พอดีทางเจ็ดอรหันต์ที่มี DSI ไปร่วมอะค่ะเขาออกหมายเรียกเนี่ยประมาณ6ล็อตแล้ว
ครับ ครับ
คราวนี้ค่ะทางฝั่ง DSI เองที่ทำอาญาอ้างยี่ฟอกเงินนะคะความคืบหน้าไปถึงไหนบ้างจะออกหมายเรียกไหมคะ
ที่ได้รับรายงานมาก็คือเวลามีการสอบพยานสำคัญเนี่ยนะครับก็จะเป็นการสอบใน2สถานะนะครับเพราะฉะนั้นตัวคดีที่ DSI รับผิดชอบก็มีความคืบหน้าเป็นลำดับเช่นกันนะครับ
ก็หมายความว่ายังไม่ได้มีการออกผู้ต้องหาที่ฟอกเงินในช่วงนี้ใช่ไหม
ยังไม่มีการแจ้งในที่ประชุมเมื่อวานนะครับอย่างครับ
แล้วก็มีเรื่องผลนับคะแนนค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ด้วยครับว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีพนักงานอัยการร่วมสอบสวนนะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่เราจะมีมติในการดำเนินการกับใครเนี่ยก็จะต้องเป็นมติร่วมกันนะครับซึ่งครับเชิญครับ
อัยการที่มาเป็นอัยการสำนักงานการสอบสวนนะคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็มาดูประเด็น ใน
ก็เป็นเรื่องที่ทำงานร่วมกันตามกฎหมายครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะ มีมติในการใช้มาตรการบังคับกับบุคคลเนี่ยก็จะมีข้อบังคับกรรมการคดีพิเศษกำหนดว่าต้องประชุมร่วมกันซึ่งณวันนี้ยังไม่ได้มีการเสนอเรื่องเข้ามานะครับ
คือมันมีการวิพากษ์วิจารณ์มาว่าเหมือนทาง DSI ที่ทำคดีอาญาค่ะรอทางเจ็ดอรหันต์ออกหมายเรียกให้ครบล็อตก่อนแล้วทาง DSI ค่อยไปฟันอาญาตามท่านจะชี้แจงยังไง
จริงๆทำงานคู่ขนานกันครับเพราะว่าในการสอบปากคำพยานเนี่ยทำคู่กันครับ นะครับขอบคุณนะครับ